ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็ไปอยู่กับผมบ่าวบูมกันในรายการ OPZTV ครับในอยู่กันในเกม GTAV GTAV ออนไลน์แต่ว่ามันเล่นกันในโหมดออฟไลน์นะครับนะก็มาเจอกับแฟรงกินเนาะไม่ใช่แฟรงกินเขาเรียกว่าไมเคิลนะครับไมเคิลมีบาดแผลเล็กน้อยเนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยนะครับไป <laughs> มานะครับนะก็เลยมีบาดแผลอย่างที่เห็นนะครับนะอยู่หน้าผมเงอะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีครับอู้ รถแรงรถแรง โอ้น้องสาวเออแม่เอ้ยขอบคุณที่ซื้อรถมาให้ปีนะน้องนะอือหือ รุนแรงวันนี้แต่ฟังเพลงนี่ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะรสนิยมเราเนี่ยฮะ ความแรง รุนแรงแล้ว น้อยไปไปมามาเหยียดบอมติดดาวหนึ่งแล้วแล้วกูอุ้ยมีแต่ปัญหาวันวันนี้มีแต่ดาวบางทีดาวก็คิดนะว่าติดดาวจังเลยไอ้สัตว์มึงขับประสาทพ่อมึงเหรออยากจะบอกว่า skill การขับรถผมเนี่ยไม่เป็นหนึ่งสองรองใครครับนะไหนไหนไหนมีตำรวจตามมาหลังมามึงเหยียดปลอมสักปีกว่าๆแล้วตาติดตามกูเจอ ได้มันฟังอ่ะ bitch ชีวิตฉันมีระเบิดพาไปจะไปหนใดมีระเบิด นี่ต้องยิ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 งแล้วนี่ยิงแล้วนี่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 ความแม่นยำของหมอบูมนี่ฮะ อย่ามากินมี่น้องวิ่งหาพ่อมึงเหรอ ผ่านนี้นะกูเอาไว้สะใจจริงนี่ สะใจคอเจ็ดผม ไอ้ไอ้ยังไม่โดนได้กว่า มึงกูปามึงไม่โดนได้คืนนี้กูนอนไม่หลับคืนนี้กูนอนไม่หลับเนี่ย คว้าระเบิดไปแล้วโหมันหักเลี้ยว หักเลี้ยวหักเลี้ยวไอ้หมาหมาหมา เอาไปหลายๆลูกเลยหลายๆลูกหลายๆลูก พลิกแล้วพลิกคว่ำแล้ว ไง อย่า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  น่าโนโนโอโตนี่นี่นี่ครับแบบ professional เลยนะ รถกูนี่กลายเป็นฟอร์มูล่าวันไปแล้วมึงจะชนเนี่ยไอ้กูนักหน้าเราบ้าไปแล้วเอาเอาเอาอุยาตรงนี้นี่เสร็จเสร็จนี่นี่เสร็จเลยเสร็จเลยเหยียดปอมกูนี่แหละเสร็จเลยเหนื่อยจิบให้เหยียดปอมเกิดแต่โรงพยาบาลแล้วกู มาจนหม้อจำนาได้เลยมาแล้วเหรอครับคุณคนเคยอืม วันที่แล้วนี่ก็มาวันนี้ก็มาเมื่อกี้ไม่กี่นาทีที่ผ่านมามึงยังมาเลยว่ามึงจะเข้านักหนาขี้เกียจผ่าตัดนะอืมอุยารถคันนี้ช่วยเว้ย โอ้ดูดีมีออร่า <laughs> นี่ แม่พังกระจกทีเดียวนี่บีบแต่ปีนปีนปีนเลยนะรุ่นอะไรเนี่ย โอ้ยจ้าปือเพลงมันแบบ โอ้ slow life เฮีย ปิดเลย มันไม่เข้ากับตัวผมนะครับนะอย่างผมนี่ต้องเพลงแบบ แนวพวกแรปสเตอร์แก๊งสเตอร์นะแก๊งสเตอร์มีเพลงแนวแก๊งสเตอร์ไหมลอสซันตอนล็อกนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้อันนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ยโอ้ใช้ได้ใช้ได้เพลงนี้ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงนี้มีอะไรมั้ง โอ้โหลูกทุ่งทั้งเพลงไม่เอาละแม่เอ้ยแม่เพลงที่ถูกใจนะมีไหมแถวนี้อยากเจอเพลงดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยถ้ามียกมือหน่อยชูนิ้วก้อยและนิ้วชี้ สไตรปิดลงรถทีเดียวได้คนสามคนเลยไปในที่สุโขยได้สุแหนจริงๆคุณครับ บ้องหูบ้องหูเลยงี้ต้องบ้องหู ไอ้ นี่ ก่อนจากกัน ขอสัญญา กวากประทับตึงตาจนกว่าจะพบกันใหม่โบกมืออำลาสัญญาด้วยหัวใจ เอาต่อยวืดเลยกูมึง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  อย่างนี้นี่ต้องจ้วงต้องจ้วงต้องจ้วง รีดไขมันรีดไขมัน เสียบเสียบ เอ้ยตำรวจกูตามกูมาแล้ว ออกมาออกมาแม่เอ้ยเร็ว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 รีบต่อสายตรง อืมนี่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  เสร็จกูละฟันดี อืมโจรสักตีเหยียดปลอมกว้างทางมึงเล็ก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  ใครบอกให้เดินบนฟุตบาทก็เดินบนถนนเพเกมเนี้ยจะไอ้ได้กันนักกันหน้านี่ทำไมรถมันบังคับได้ห่วยแตกจริงฮะนี่คันนี้ดีกว่ารุนแรงลงมาเบ้าลงมาลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนตำรวจยิงตายเร็วเร็วเก็บเก็บเร็วเก็บเก็บ อือหืออย่างงี้ต้องไปแล้วต้องไปแล้วอย่างงี้หมุนติ้วทีหนึ่งเออนี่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 อันนี้เอาไปเอาไปลูกหนึ่งดีไหมฮะเอาไปลูกหนึ่งเบิร์ดอยู่ไหนวะอ่า sticky bomb อืมไม่มีทางตามรถผมตามหรอกความแรงนี่มันคนละเรื่องกันน้องเอออุชานะมัน อินเฟอร์นัสเมื่อกี้ใช่ไหมเส้นทางนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดใครที่เล่นในโหมดไฮนะครับในออนไลน์เนี่ยจะจะมีตำรวจไล่ตามนะห้าดาวคือจะเป็นภารกิจแบบปล้นธนาคารครั้งสุดท้ายครับจะจะมาทางเส้นทางนี้ผมจำได้นะฮะแล้วก็ต้องไปขึ้นเขาแล้วก็โดดโดดโดดจากหน้าผากลางร่มแล้วก็ไปลงเรือผมจำได้เลยผมจำได้ดีเลยตรงนี้นะเออเล่นกันตั้งแต่สี่ทุ่มครับนะไปจบไปที่ตอนตีห้าครับจริงๆครับนะเล่นกับพวกพี่เบิร์ดดิปโตจันนะครับนะแล้วก็พี่กิตอีวากับไก่ เค เอฟ ซี Gamer ที วี ครับโอ้โหมันแน่นอนครับตอนนั้นนี่สุดยอดสุโก้ยได้สุดแหน่เลยครับนะพี่แจ็ค ชนทีเดียวนี่รู้เรื่องเลยชนทีเดียวนี่บีบแต่ข้างเลยนะอืมนี่แรงซะด้วยนี่สี่สูบเลยคันนี้นะอืมนี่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 มัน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  ไอ้วัววัวจนวัวจนวัว ไอ้วัวเต็มวัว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 เพียบเลยวัวเพียบเลยตัดวัวเพียบเลย วัวน้ำเปะวัววัวไอ้เหยียดปมเหยียดวัวเหยียดวัวไอ้ ไปได้ไปได้วัวไปไหนไปไหนไปไหน เสร็จกูละมุมนี้ ชนชน นี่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  มีความสุขที่สุดในโลก ไอ้ยารู้สึกมันรอรถกูมีปัญหานี่ฮะใครทำไม่ได้รอรถกูนี่ และนี่ก็ตามอย่างเลยนี่ไอ้เฮลิคอปเตอร์มึงเปรตจริงมึงอืมนี่นี่หมุนติ้วเลยนี่การ slow motion นี่ แม่เอ้ยการ stunt ขั้นขั้นเทพนี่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 ระบบพลิกตัวอัจฉริยะในภาคนี้มีภาคเดียวเท่านั้นเนี่ยนะภาคอื่นนี่ถ้ารถหงายท้องนี่ควายขึ้นท้ายรถแล้วก็ระเบิดไปนานแล้วครับนะเหยียดปอมนี่ก็ยิงกูจังเลยโอ้ยบอมเป็นเจ้านี้กูเอออืมนี่นี่นี่ไปแล้วนี่อือหือ มาโดนี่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 ไม่ไม่โปรไปจะนั่นจริงนี่ไปไม่ได้ครับนะไปไม่ได้ทำไมล้อรถกูมันเหมือนกับจะเลี้ยวไม่ได้ <laughs> ไม่แปลกใจเลยทำไมล้อแม่งเลี้ยวไม่ได้ดูท่าว่าเราต้องหารถคันใหม่ที่มันดีกว่านี้แล้วครับนะอย่างเช่นรถคันสีแดงนั่นก็โอเคน่าจะใช้ได้เลยครับนะน่าจะเป็นอะไรที่แบบสุโก้ได้สุดแหนเลยครับรถกระบะคันนี้ อืมไอ้จ้ามีกุญแจให้พร้อมเลยอะไรจะขนาดนี้เนอะแม่เตรียมพร้อมมาอย่างดีเลยนะ ยืนหน้าพร้อมมึงเลย นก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 ยิงนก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 ยิงไม่โดนเออ นกบอกกูไปฆ่าพ่อมึงหรือไง ไอ้นี่บอกอีกแล้วไรแซดอีกแล้วไรแซด part ที่แล้วก็ไม่เอานะแซดแม่งคงจะบอกว่าประมาณว่ากูนี่ฆ่ามึงทุก part <laughs> ทำไมมึงถึงได้ฆ่ากูทุก part เลยเปรตเอ้าดอกูขับรถจนแรงๆเหยียดปอมไม่เคยระเบิด ขับจนรถไกวตีเดียวระเบิดดอจริงเหยียดปอม นี่หมวกล่วงเลยหมวกล่วง <laughs> อย่านะรงอย่า step ผมโหดนะ step ผมโหดนี่การต่อยแบบ slow motion ไอ้ยาเหยียดพร้อมลบได้กันว้าวโดนแล้วกูบันนี <laughs> ต่อยตูดกูว่าผมเงออย่ากระทืบอย่ากระทืบคนยิงอย่าซ้ำคนยิงอย่าซ้ำ นี่นี่นี่ slow motion โอ้ยเหยียดพร้อม slow ที่กูไม่เคยสู้ได้เลย slow motion อือหืออย่างนี้นี่ต้องสวน สันมือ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 แล้วกูจะไปม้วนตัวรอบมันทำไมเนี่ยฮะอี เฮ้ยเดี๋ยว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  เออเหยียดปลอมเจ็ดเดี๋ยวกูจักปืนยิงแม่งเลยเหยียดปลอมโน่ชุดของหน้าไม่ยอมไต มาละพร้อมเงอมาไอพี่ใช่ที่นี่แหละเป็นฐานบัญชาการของพี่เองน้องเออ มา come on เลย come on มา come on เลย ถ้าใครเข้ามาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสามารถยิงมันได้นะผ่านประตูตรงนี้นะ อืมโอ้ยิงทะลุเหรอวะโอ้ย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 ไอสัตว์ ใจเย็นๆใจเย็นๆอือหือยิงแล้ว ยิงแล้วยิงแล้ว เอาผมว่าเราต้องหาที่บังเกอร์ที่บังเกอร์ที่บังเกอร์ ยิงสักกูหน้าจูบโต๊ะเลยสัตว์ Stop your fucking car dude เออนี่มึงแคว้งกินหรือเปล่าเนี่ยหน้ามึงคุ้นๆนั่นเนี่ย <laughs> ทำไมต้องลงหน้าทิพย์อย่างนั้น <laughs> อ่ะมันไล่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  ไอ้ทำไมมันสู้วะทำไมผู้หญิงมันสู้วะไอ้ไอ้เหี้ย โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอย่างงี้นี่หนึ่งต่อสองเลยเหรอฮะอืมเอออย่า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  ใครมาสู้พวกมึงไอ้โง่เหยียดปลอม ผมต้องไปทันรถไฟครับ เดี๋ยวผมจะทำการขึ้นรถไฟนะ เราน่าจะไปทันนะครับถ้าว่าเราจอดตรงนี้นะฮะแล้วก็รีบกระโดดขึ้น กวดแมน ที่นี่ก็ได้รถสุดเทปแล้วครับพี่น้อง <laughs> เหตุปลอมเนี่ยความแรงระดับพระการ นี่ บังคับยากไปหน่อยนะครับแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยยกให้เลยนะเออแน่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 โต ตรงนี้จำได้ว่ามันเป็นสนาม มองอะไรเจมไม่เคยเห็นคนตีลังกาไง จะจะยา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  ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมามันกัดกูตาย ถีบหน้าไป อะไรล่ะป้าฮะฮะฮะยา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  แบบ slow motion แล้วรถกูสภาพอย่างนี้เนี่ยกูจะเอาขึ้นยังไงเนี่ย และไม่มีระบบพลิกรถให้กูโอ้ โอเคครับก็ต้องได้เวลาจบกันไปแล้วนะครับนะวันนี้ก็มาเล่นกันพอห้อมปากห้อมคอตาลีบันกันได้แลกกันแล้วแล้วนะครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแลมาอะไรก็ตามแต่สามารถดูได้ในรายการ OPZTV วันใน Channel นะครับนะวันนี้พบนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิป mechanic หรือว่าจะเป็น Equation หรือจะเป็น gtav ต่อก็ต้องรอแลกันต่อไปนะครับนะไว้เจอกันใน part หน้าครับ <laughs> บ๊ายบายครับผม